โอ้โห เช้าวันอังคาร พามาดูสวนแขวนของน้าเล็กฮะนะ เนี่ย เฟิร์น กระแตไต่ไม้ นะอันนี้ไม่ได้ปลูกแบบธรรมชาติแต่ว่า ปลูกใส่กระถางเอามาแขวนไว้ ก็แตกใบสวยงามเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับเช้าวันอังคารนะวันนี้ก็ สดใสเลยนะตื่นเช้ามา บรรยากาศดีดี นะ อากาศ รู้สึกว่าครึมครึมเหมือนฝนจะตก ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตก นะก็ พามาจิบกาแฟ ชมสวนกันนะมาดูความสำเร็จของน้าเล็กในแต่ละวันเนี่ยโอ้โห มีแต่ความสำเร็จทั้งนั้นเลย แม้จะเล็กจะน้อยแต่ว่ามันก็ทำให้เราหัวใจฟูทำให้เรามีความสุข นี่แหละ เก็บเกี่ยวความสุขทุกวันนะในแต่ละวันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อ่ะไปดูกันว่าความสำเร็จของน้าเล็กคืออะไร นี่ฮะความสำเร็จของน้าเล็กก็คือ การขยายพันธุ์กระแตไต่ไม้นะก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะ ที่น้าเล็กเลี้ยงไว้อยู่ในสวนของโรงพยาบาล ก็ปลูกเกาะกับต้นไม้ใหญ่นะมันก็เจริญเติบโตโห สวยงามมากทีนี้ เราอยากจะขยายพันธุ์เราก็ไปตัดเอาส่วนที่เป็น ยอด หรือว่าไหลของมันนะที่เป็นส่วนปลายๆ เอามาใส่กระถางแล้วก็ ใส่กาบมะพร้าวใส่ขุยมะพร้าวลงไป แล้วก็เอามาทำสวนแขวนแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมมันก็สามารถที่จะทำให้เราเอามาประดับได้นะจัดสวนได้ แตกใบสวยๆนี่ก็เป็นอีกหน่อหนึ่งนะ นู่นก็แตกใบเหมือนกันนะแต่ว่ายังใบยังไม่เยอะ นี่แหละฮะน้าเล็กบอกว่าขอให้มี หนึ่งต้นไว้ก่อนหนึ่งกอไว้ก่อนเดี๋ยวน้าเล็กค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ แม้จะใช้เวลา นานแค่ไหน เราไม่ได้สนใจตรงนั้น ขอให้มัน แค่ว่า มันสามารถที่จะ ขยายพันธุ์เพิ่มไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อย ได้ปีละกอสองกอก็มีความสุขแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งต้นแม่ที่น้าเล็ก อ่า ปลูกเลี้ยงเอาไว้ อ่ะแวบมาดูต้นแม่สักหน่อย อันนี้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นต้นลูกนะเหมือนต้นนั้นแหละ นะ แต่วันนี้ เขาเอามาเกาะกับต้นไม้แล้วเขาก็กลายเป็นต้นแม่แล้วใบสวยงามเลย นี่แหละ ความสุขของน้าเล็กฮะ ได้ทำสวนป่าแบบนี้ เพลินเลยมีความสุข นะก็เอามาฝากกันเผื่อใครอยากจะเอาแนวคิดของน้าเล็ก ทำบ้างนะดูแล้วมีความสุข